สวัสดีครับ ใช่ คุณดูไม่ผิดครับ ผมลงคลิป ผมลงคลิป ผมลงคลิปแล้ว ดีใจไหม ถ้าดีใจตบมือ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ให้ไปถึง สี่สิบซับเอาละเราไปดู ซีรีส์ใหม่ของเรากันเลยแล้วใครมาอยู่ข้างหลังวะ
คุณอาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน
จะจะทำไมเลยครับหมออาการผมแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เปล่าอะโรงพยาบาลเราปิดสองทุ่ม
หมอครับคือผมเอ่อปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ปวดหัวอะไรเลยอะไรก็ไม่ได้เลยมาลักสักสัก
หยุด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 เอายานี่ไปรับรอง สามวัน
สามวันตาย
หายสิครับ
หมอครับ
เอายานี่ไป
ยังหมอยังไม่บอก
เอาเอาเหรอ คุณเป็นอะไรมาครับ
เป็นคนมาครับ อ้าวผม หมอรู้ไหมครับผึ้งอะไรเจ็บที่สุด
เพิ่งรู้ว่าเขาไม่รัก
ไม่ใช่หมอผึ้งต่อตาหมอ หมอครับรู้ไหมปลาอะไรเจ็บที่สุด
ปาหินใส่หัวคนเหรอ
ไม่ใช่หมอปรากฏว่าเขาไม่รักมึง
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
อ่ะงั้นหมอถามคุณบ้าง ปัดอะไรมันที่สุด
ตัดยาใสหรือหมอ
ไม่ถูก ไอคลิปลง ยูทูบ
งั้น เอ่อปัดอะไรหรือหมอ
อปาจะเทอปติเทเทนะอปาติยาอปติทงทงทง
อ้าว